สวัสดีครับพบกับผมสมาร์ทแลนด์นะครับวันนี้สมาร์ทนะครับพาทุกท่านนะครับมาชมแปลงที่ดินสวยๆนะครับไร่ครึ่งนะครับไร่ครึ่งนะครับขาย 750,000นะครับนี่ครับพื้นที่นะครับถมให้บางส่วนแล้วนะครับถมให้บางส่วนพร้อมใช้งานเลยนะครับเดิมนะครับเจ้าของนะครับเตรียมที่จะมาทำขนำนะครับหรือว่าทำกระท่อมตรงนี้นะครับแต่เนื่องจากนะครับตอนนี้นะครับอายุเยอะแล้วนะครับก็มาทำไม่ไหวนะครับก็การเดินทางนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับไร่ครึ่งนะครับหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างก็ติดถนนนะครับกว้างอยู่ประมาณสัก41เมตรนะครับลึกมาด้านหลังนะครับประมาณสัก น่าจะ60กว่าเมตรนะครับ61เมตรนะครับนี่ครับด้านท้ายแปลงนะครับด้านท้ายแปลงนะครับก็คือ ได้ขุดนะครับขุดบ่อนะครับแล้วก็นำดินบางส่วนนะครับมาถมนะครับแล้วก็ได้ซื้อดินมาเพิ่มนะครับซื้อดินมาถมตรงนี้เพิ่มนะครับก็ปริมาณดินที่ถมตรงนี้นะครับ เยอะพอสมควรนะครับพื้นที่เฉพาะที่ถมนี้ก็ประมาณนัก3งานได้นะครับแล้วก็มีพื้นที่บางส่วนที่ยังไม่ได้ถมด้านข้างอีกนะครับนี่ครับด้านข้างตรงนี้ก็ประมาณสักน่าจะ2งานนะครับที่ยังไม่ได้ถมนะครับนี่ครับแล้วก็ตรงนี้เป็นบ่อนะครับบ่อประมาณ1งานกว่าๆนะครับนี่ครับ นี่นะครับก็ ทางเจ้าของเดิมนะครับก็ได้ปรับสภาพน้ำเรียบร้อยนะครับนี่ครับปรับสภาพน้ำ ก็สามารถที่จะเอาปลามาปล่อยได้เลยนะครับก็มีปลูกต้นไม้ไว้บางส่วนนะครับอันนี้ก็ต้นมะม่วงนะครับนี่ครับ ต้นมะม่วงแล้วก็ มะยมนะครับมะม่วงอยู่ 2-3 ต้นนะครับด้านหน้าก็เป็นต้นกล้วยนะครับนี่ครับ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้นะครับแต่สวยดีจังเลยเหมือนปอกระเจี๊ยบนะครับนี่ครับ ก็พื้นที่ตรงนี้นะครับการเดินทางก็สะดวกมากนะครับเข้ามาจากถนนนะครับถนน3033นะครับเข้ามาตรงนี้ประมาณสัก ไม่น่าจะเกินกิโล ไม่น่าจะเกิน1กิโลเมตรนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับรีสอร์ทนะครับตรงนี้มีรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทชมทุ่งนะครับย้อนแสงนิดนึงนะครับ ไม่แน่ใจจะมองเห็นหรือเปล่านะครับนี่ครับมีรีสอร์ทอยู่ใกล้เคียงนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับก็ เข้าจากถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับตรงนู้นนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับที่เราผ่านเข้ามานะครับที่เป็นรั้วคาวบอยขาวๆนะครับเดี๋ยวเรานะครับพาทุกท่านนะครับ ไปชมการเดินทางมาที่ดินแปลงนี้กันนะครับ เชิญชมครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ถนน 305 รังสิตนครนายกนะครับมุ่งหน้านครนายกนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับเป็นตลาดไก่คู่นะครับตลาดไก่คู่ก็จะมี ขายต้นไม้ดอกไม้นะครับอุปกรณ์ตกแต่งสวนเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่ครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับขาออกนะครับขาออกจากตัวกรุงเทพนะครับมุ่งหน้านครนายกนะครับ305 รังสิตนครนายกนะครับหรือว่าเรียก รังสิตธัญญะนะครับเส้นนี้นะครับ ก็ไปตามถนนเส้นนี้อีก ประมาณสัก500 เมตรนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าคลองนะครับคลอง14นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นป้ายนะครับ ของ อำเภอของจังหวัดปทุมนะครับของเราเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้นะครับเป็นรอยต่อนะครับรอยต่อที่จะ ไปคลอง14นะครับฝั่งข้ามคลองไปฝั่งนู้นนะครับจะเป็นองครักษ์นครนายกนะครับของเราเข้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นฝั่งปทุมนะครับแต่ที่ดินของเรานะครับอยู่ฝั่ง นครนายกนะครับฝั่งองครักษ์นะครับตามถนน3033เส้นนี้ไปเลยนะครับ นี่ครับสองข้างทางนะครับก็จะเป็นขายต้นไม้นะครับไม้ประดับไม้ตกแต่งนะครับ นี่นะครับมุ่งหน้านะครับทะลุออกอำเภอวิหารแดงได้นะครับถนนเส้นนี้นะครับ นี่ครับไปดูกันนะครับ จากตรงนี้นะครับไปถึงทางแยกนะครับเดี๋ยวจับระยะทางดูนะครับ หลังจากที่เราเข้ามานะครับจากถนน305นะครับ305รังสิตนครนายกนะครับตามถนนเส้นนี้มานะครับ3033นะครับนี่ครับ ก็จะเป็นชุมชนนะครับในพื้นที่ก็จะเป็นชุมชนนะครับ แล้วก็จะมีสนามกอล์ฟนะครับสนามกอล์ฟอยู่ใกล้เคียงด้วยนะครับวอเตอร์มิลนะครับ นี่นะครับเข้าตามถนนเส้นนี้มานะครับตอนนี้เราเข้ามาประมาณสัก3 กิโลเมตรแล้วนะครับ ตรงฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นฟาร์มนะครับ วิหารแดงนะครับ30 กิโลเมตรนะครับ ถนนดีมากนะครับถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนที่ทะลุออกวิหารแดงสระบุรีได้นะครับ เราจะพาทุกท่านไปชมที่ดินสวยนะครับแปลง ก็ไม่ใหญ่มากนะครับไร่ครึ่งแต่ราคาถูกมากนะครับ 750,000 นี่ถือว่าเป็นทำเลที่เหมาะแก่การทำเกษตรนะครับหรือว่าสะสมไว้เลยนะครับราคาก็ถือว่าถูกสุดนะครับ ของ องครักษ์นครนายกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดนะครับ ฝั่งขวามือเป็นวัดคลอง14นะครับนี่ครับฝั่งขวามือเป็นวัดคลอง14นะครับ สระบุรี55 กิโลนะครับตามถนนเส้นนี้ได้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นมีป้ายบอกทางอยู่นะครับ ไปหนองเสือได้นะครับไปหนองเสือได้หนองเสือก็คือ คลอง10ปทุมธานีนะครับ อาทิตยากรอบนะครับ ผ่านมาแล้วนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ของเรามุ่งหน้าไปต่อนะครับ ตอนนี้ผ่านมาจากถนน 305 มาถึงตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 8 กิโลเมตรนะครับ นี่ครับวัดปทุมนายกนะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับ ที่จะเลี้ยวเข้าแปลงที่ดินนะครับ ก็น่าจะอีกไม่ นานแล้วนะครับ เราจะผ่านสถานที่สำคัญมาไม่ว่าจะเป็นวัดบางปรากฏนะครับ วัดคลอง14นะครับ วัดคลอง14วัด คลอง15หรือว่าวัดประสิทธิเวชนะครับ ก็เดินทางมาเส้นทางนี้ได้นะครับ แล้วก็วัดคลอง1นะครับ วัด บางปรากฏนะครับ นี่ครับ ทำถนนเส้นนี้เลย3033นะครับ ทะลุออกสระบุรีได้นะครับ วิหารแดงได้นะครับถ้าเรามาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ก็วิหารแดงก็ประมาณสัก20 กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับตามถนนเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วนะครับ10 กิโลเมตรนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ถนน เรียบมากนะครับ ถนนไม่ขรุขระเลยนะครับ แล้วก็ต้นไม้สองข้างทางนะครับ ก็ร่มรื่นนะครับ นี่นะครับ เป็นถนนหลวงนะครับ ถนนหลวงปท3033นะครับ ตลอดเส้นทางนะครับ ฝั่งขวามือของเรานะครับ ก็จะเป็นคลองนะครับ เป็นเส้นทางที่ แบ่งแยกนะครับ ระหว่าง องครักษ์นะครับ องครักษ์แล้วก็ปทุมธานีนะครับ องครักษ์แล้วก็นครนายกนะครับ เป็นเส้นแบ่งแยกนะครับ มีคลองอยู่ฝั่งขวามือข้างถนนนะครับ เป็นเส้นแบ่งแยกนะครับ อันนี้ก็จะมีชุมชนอยู่นะครับ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ วัด ปทุมนายกนะครับตอนนี้เราเข้ามานะครับ ก็อยู่ที่ 12 กิโลเมตรนะครับ นี่วัดปทุมนายกนะครับ ของเราเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาตรงข้ามกับวัดนะครับ ที่มีสะพานนะครับ นี่เหมือนมีงานมีตลาดนัดเลยนะครับ เราเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาข้ามสะพานตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงไปนะครับ เจอแท้งของแท้งประปาของอบต.อยู่นะครับถนนตรงนี้ก็จะแคบลงนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นถนน ชนบทแล้วนะครับก็บ้านเรือน ก็ไม่เยอะมากนะครับ แต่สวนกันได้ครับนี่ครับ ก็อยู่กันแบบสไตล์บ้านสวนนะครับ นี่ครับ เข้ามาเมื่อกี้เราอยู่ที่ตอนนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่13 กม.นะครับก็เข้าจากถนนรังสิตนครนายกมา13กิโลเมตรนะครับมาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกว่าประมาณกี่กิโลเมตรนะครับ ไฟฟ้าก็มาถึงนะครับไฟฟ้ามาถึง น่าจะปากซอยของเรานะครับของเราต้องขยายเขตเข้าไปในแปลงอีก นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ ประปานะครับก็มาถึงแปลงของเพื่อนบ้านแล้วนะครับนี่ครับ ทำสวยๆมากเลยแปลงนี้นะครับ ไฟฟ้าประปานะครับประปาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แปลงนี้สวยนะครับ กำลังต่อเติมบ้านอยู่นะครับ ลงต้นไม้จัดสวนนะครับ สวยเลยแปลงนี้นะครับ ส่วนฝั่งขวามือนะครับฝั่งขวามือก็จะมีบ้านคนอยู่นะครับ แนวเขตไฟฟ้านะครับแนวเขตไฟฟ้าถึงหน้าปากซอยนะครับ ถึงหน้าปากซอยเพราะว่าฝั่งที่อยู่ตรงข้ามปากซอยก็ยังมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ นี่มีมิเตอร์อ้าวเปลี่ยนมิเตอร์ใหม่แล้ว จากเดิมเป็นมิเตอร์แบบ เขาเรียกแบบเลยนะ มิเตอร์ที่เป็นตัวเลขอะมิเตอร์หมุนๆอะ มาเป็นแบบนี้แล้ว อาทิตย์ที่แล้วยังเป็นตัวเลขแบบ หมุนเป็นจานอยู่เลย นี่เป็นดิจิตอลนะครับ ครับก็มีการพัฒนาเรื่อยๆนะครับ อาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วยังเป็นแบบจานอยู่เลยมิเตอร์นะครับ ซอยด้านหน้านะครับซอยหน้านะครับจะถึงที่ดินนะครับ นี่ครับ ของเราเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นบ้านคนนะครับนี่ครับไฟฟ้าก็เข้าไปถึงตัวบ้านแล้วนะครับแต่ฝั่งขวามือนะครับยังไม่มีบ้านนะครับก็เลยยังไม่มีไฟฟ้าเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับนี่ครับ มาถึงตรงแยกตรงนี้นะครับก็อยู่ที่13กิโลเมตรครึ่งนะครับแล้วก็เข้าไปในแปลงอีกนะครับ เข้าไปในแปลงก็ประมาณ เดี๋ยวจับระยะทางดูนะครับ เมื่อกี้ 13 กิโลเมตรครึ่งนะครับ 13.5 นี่ครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสวนนี่เลยนะครับ นี่ครับอยู่ขวามือนะครับนี่อยู่ขวามือ แปลงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวรถเข้าไปนะครับเพราะว่าดินถมแล้วนะครับเข้าได้นะครับ หญ้ารกนิดนึงนะครับ โอเคถึงแล้วครับ 13.5 13.7 นะครับ200 เมตรนะครับ200 เมตรถึงแปลงเลยนะครับ
ของพื้นที่นะครับนี่ครับอันนี้คือแนวถนนนะครับแนวถนนก็รถก็เข้าไปที่รีสอร์ทนะครับนี่ครับจากแนวเขตของพื้นที่นะครับจากเสาต้นนี้นะครับยาวไปถึงด้านหลังนะครับนู่นเลยนะครับแล้วก็จากเสาต้นนี้นะครับยาวไปถึงนู่นนะครับนี่ครับ เลยรถเราไปอีกนะครับ
ที่ดินไร่ครึ่งนะครับไร่ครึ่งถมนะครับให้บางส่วนนะครับถมสูงกว่าแปลงด้านข้างของเพื่อนบ้านอีกนะครับนี่ครับแปลงนี้ของเพื่อนบ้านด้านข้างนะครับของเราถมให้สูงกว่าเลยนะครับสูงกว่าประมาณสัก50 เซนได้เลยนะครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับนี่ครับ ไร่ครึ่งนะครับ 750,000 บาทนะครับคลอง14องครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับด้านหน้าก็จะมีสวนของเพื่อนบ้านนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ตรงนู้นก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับเข้ามานะครับประมาณสัก200 เมตรนะครับไฟฟ้าถึงตรงนี้แล้วนะครับนี่ครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังผ่านแปลงเราไปเป็นรีสอร์ทนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ด่วนๆเลยนะครับท่านที่สนใจที่ดินบ้านสวนนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพคลอง14องครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับไร่ครึ่ง 750,000 นะครับ
สำหรับท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับมีไฟฟ้านะครับมีประปาที่อยู่ไม่ไกลเลยนะครับประมาณสัก200 เมตรนะครับเพื่อนบ้านตรงนี้นะครับก็นี่ครับอยู่สี่แยกตรงนี้นะครับนี่ครับสี่แยกตรงนี้นะครับเป็นสี่แยกที่จะเข้าไปในแปลงเรานะครับไฟฟ้า เสานี้น่าจะเข้าบ้านนี้นะครับเข้าบ้านนี้แล้วก็ไปต่อทางนู้นอีกนะครับนี่ครับของเราเข้าตรงนี้นะครับ ของเราไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับนิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับก็จะถึงแปลงเราเลยนะครับประมาณสัก200 เมตรนะครับเมื่อกี้จับระยะทางเข้าไป200 เมตรนะครับก็ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ พิกัดง่ายๆนะครับพิกัดง่ายๆนะครับจากวัดปทุมนะครับปทุมนายกนะครับปทุมนายกเข้ามาตรงนี้นะครับประมาณสัก1 กิโลเมตรนะครับตรงเข้ามาเลยนะครับตรงเข้ามาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เลี้ยวเข้าไปตรงนี้นะครับ ติดต่อสอบถามที่คุณสามารถเลยนะครับ 0878079350 นะครับขอพิกัดขอราคาขอดูโฉนดได้เลยนะครับสามารถส่งให้ทันทีนะครับติดต่อคุณสามารถนะครับ 0878079350 นะครับที่ดินไร่ครึ่ง 750,000 บาทนะครับด่วนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ